Give it to me like.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุ้งหนิงจะมาแนะนำ ขาตั้งกล้องนะคะ รุ่นนี้นี่ถูกมากค่ะ ราคา 200 กว่าบาทค่ะนุ้งหนิงซื้อมาได้ที่ 214 บาทนะคะเขาจะแพ็คมาดีมากแล้วก็จะมีเนี่ยถุงใสนะคะ ขามันจะยาว หนาแน่นแข็งแรงสวยหรูหราเลยอะค่ะ ความสูงของขานะคะ ตอนที่พับแล้วเนี่ยประมาณสัก 50 เซนได้ค่ะ แล้วมันก็จะมีก้านขยับ ขึ้นลงอะไรเงี้ยค่ะ มันแข็งแรงนะคะ วัสดุนี้ไม่มีก๊องแก๊งเลยอะ มีมือจับถือไปไหนก็สะดวกด้วยค่ะ แล้วก็มันก็จะมีตัวที่เราจะไปหนีบโทรศัพท์นะคะล็อกโทรศัพท์ได้หลายรุ่นอยู่นะคะ แล้วก็มีรีโมทด้วยค่ะ มีบลูทูธ มีรีโมท work มากๆเลยอะค่ะ อยากแนะนำทุกคนนะคะ นุ้งหนิงก็ไม่ใช่แบบ youtuber มืออาชีพนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป ชอบทำคลิปอะไรเงี้ยค่ะ ดีงามเลยล่ะค่ะ แล้วมันสามารถที่จะยืดขาได้อีกนะคะ สูงน่าจะ1.40 เมตรอะค่ะ 140 เซนอะไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ยมันจะมีตัวล็อกแล้วก็ ยืดได้สูงปานนี้เลยนะคะ แข็งแรงมากๆ เพื่อนๆดูวัสดุนะมันมีตัวล็อกขาได้ด้วยค่ะ มันจะมีคันโยกแบบนี้นะคะ หมุนๆให้มันสูงขึ้น smooth ดีค่ะ หมุนง่ายมาก แนะนำเลยนะคะใน Lazada ค่ะ เดี๋ยวนุ้งหนิงจะทิ้ง ลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะคะ เพื่อนๆลองซื้อตอนที่มันจัดโปรนะ ราคาเต็มมันน่าจะ 240อะค่ะ แต่นุ้งหนิงซื้อได้ตอนนั้นมันมีคูปองอะไรเยอะนะคะ เหลือแค่ 214 บาทเองค่ะ